ไม่ถนัดทำคลิปตัดต่อ ทำไปส่งเดชทำไปเรื่อยเปื่อย วันก่อนเจียนเดินทางไปงาน Meet and Greet Meet Up สองพันสอง ไปเจอกับครีเอเตอร์ ผู้ที่ มีความสามารถพิเศษในการนำเสนอสินค้ารีวิวเก่งทำนายหน้าเก่ง ทำคลิปเก่ง ทำ ตามที่ตัวเองต้องการเก่งเมื่อกี้สายตามไปสะดุดมดนะครับ คือ คิดเก่งคิดคอนเทนต์เก่งคิดอะไรเก่งแล้วก็ทำเก่ง ตัวเก่งอะครับต้องคิดเก่ง เอ่อคิดเก่ง คิดเก่ง แล้วก็เอาความคิดออกมาร้อยเรียงผ่านอุปกรณ์ ไอ้พวกตัดต่อหรือเทคนิค ของแอปต่างๆมากไปกว่าแอปที่อยู่ใน TikTok นะครับ ทั้งหมดความเก่งอะไรแบบนี้ เกิดขึ้นเกิดขึ้นเกิดขึ้นทุกวันทุกวันทุกวินาที แล้วเมื่อเกิดขึ้นแล้วก็ใช้ระยะเวลา บางคนอาจจะยาวบางคนอาจจะสั้น แต่ก็เกิดขึ้นทุกวินาทีและมีพื้นที่มากพอสำหรับ การเข้ามาสู่ จุดที่ทุกคนสามารถแบ่งปัน ความต้องการนี้ได้ความต้องการคือแล้วแต่แต่ละท่านที่ต้องการอยู่นะครับก็เอามาเล่าให้ฟังว่า หัวใจสำคัญของ เจียนที่นำเสนอก็ ทุกคนสามารถ เริ่มต้นได้ทุกวัน ทุกเวลา กำลังจะบอกว่า ใน งานเนี่ย มีคนเก่งเยอะจริงๆไอ้คนเก่งเยอะจริงๆเนี่ยครับเก่งกว่าเจียนหลายร้อยเท่าด้วย แล้วคนเก่งที่เจียนเจอ เกิดขึ้น ทุกๆวันครับ นั่นหมายความว่ากำลังจะบอกว่าทุกคนสามารถ เข้ามามีส่วนร่วม หลุดกับดักรายได้หลุดกับหลักอาชีพหลุดความทุกข์หลุดหลุด หลุดออกจากสิ่งที่ตัวเองอยากจะ เป็นนะครับ พอเข้าใจคลิปนี้ไหมว่านำเสนอแล้วให้ประโยชน์หรือคุณค่าอะไร ทำสั้นๆก็แค่ อย่าหยุด อย่าหยุดครับทำมันออกมาทำมันทุกวัน ทำทำแล้วก็ เจนก็ทำมาวันนี้ ทำแล้วเจนก็ไปนอน ง่วงก็นอน พรุ่งนี้ก็จะไป ไปแจมเป็นติ่งของเพื่อนเพื่อนก็เอออันนึงที่เจอนะฮะก็เจอเจอ connection เพื่อนไม่รู้หรอกว่าเรารู้สึกอะไร เราจะรู้ว่าเรารู้สึกอะไร เพื่อนจะรู้สึกอะไร นั่นน่ะแค่หน้าจอที่เพื่อนรู้สึก แล้วจุดนั้นน่ะก็คือเพื่อน รู้สึกตามการ บันทึกของเพื่อนเองของคนที่เห็นเราหรือเหมือนเห็นที่คุณดูหน้าผมหน้าจอหมายความว่าผมอยู่ในจอเนี่ยผมอยู่ในข้างใน ผมอาจจะไม่มีความสุขเลยก็ได้ อาจจะมีความสุขมากก็ได้ แต่ผมก็ต้องทำเนี่ย แล้วก็บอก เผื่อว่ามันจะเป็นคลิปที่ทำให้ไปเจอใครก็ตามที่ แย่กว่าเจียน หรือใครก็ตามที่กำลังทำมันอยู่ในระยะทางนี้ หรือสำหรับคนที่ประสบความสำเร็จแล้วเนี่ย ก็จะได้รู้ว่า มีคนข้างหลังที่อยากจะประสบความสำเร็จบ้างซึ่ง เอ่อเท่าที่เดินทางมาเนี่ย จุดที่ประสบความสำเร็จก็ไม่ควรเอามากดดัน หรือเอามาเป็นเป้าหมายในการที่จะ ทำให้เราเนี่ย บีบรัด หรือเป็นกับดักโง่นี่เจียนมองแบบนี้นะ แต่การทำ ทำทำทำ เข้าใจทำ ถ้าเป็นเข้าจำทำ ถ้าจำจำสิ่งที่ประสบความสำเร็จ แล้วเราไม่ประสบความสำเร็จก็ลำบากอีกเห็นไหมเนี่ยกับดักโง่ แต่ถ้าเราเข้าใจทำด้วย ความรู้สึกหรือครสของเรา แล้วก็มี วิธีคิดนะครับ วิธีคิดนี่แม่งโคตรสำคัญเลยโคตรยากเนี่ยคำพูดว่ายากก็ห้ามพูดด้วยนะ คือถ้ามันออกมาเป็นคำพูดแล้วมันเป็นภาษาที่มันเป็นเสียงไปแล้วหรือเป็นภาษาแล้วมันจะตกเป็นสมบัติของเรา แล้วก็ถ่ายทอดไปสู่ผู้คนที่ จะติดกับดักภาษาว่ายากเนี่ยมันแปลว่ามันบล็อกเลยนะครับเพื่อน เพราะฉะนั้นอย่าพูดคำว่ายากหรือถ้าพูดก็ต้องบิดมันไปเลยว่ายาก มันไม่ได้หมายความว่ามันเป็นไปไม่ได้ เนี่ยเห็นไหมสบายขึ้นไหม ง่ายขึ้นไหม แต่ถึงอย่างไรเห็นไหมเห็นไหมความเป็นบันทึกมันจะวิ่งแทรกเข้ามาให้ออกปากผ่านความนึกคิดที่ มันกดความนึกคิดไว้ ตรงจุดนี้ถ้าจะง้างนะครับให้ออกไปข้างนอกแล้วเดินให้ร้อนให้คอรสอนให้คอรสอนจากความมันออกมา เนี่ยเจียนแม่งก็ถนัดแต่เรื่องพวกนี้ ผมก็พยายามจะ หาทางออกให้กับตนเองด้วยการที่แบบ ไอ้คอรสอนมันสร้างรายได้ได้ไหมวะอะไรเงี้ย ทั้งๆที่พอไปดูในตลาดสดตลาดแห้งในตลสตลหคำพูดพวกนี้ก็มีเจ้าของนะเว้ย เจ้าของเวลาพูดภาษาเขาบางคน ก็จะบอกว่าเนี่ยคือเจ้าของ ที่ไหนได้ เขาเจ้าของภาษามันอยู่ที่ไหนวะอะไรเงี้ยนึกออกปะ มันมีมันมีว่ามันเป็นเจ้าของด้วยไหมว่าเวลามันพูดเนี่ย คือก็เลยจะบอกว่าเฮ้ยมันเป็นตัวเองไม่ได้เลยขนาดภาษามันก็เป็น ของของใครไปซะหมดเลยวะอะไรเงี้ยนี่ก็คือ ส่วนหนึ่งที่บ่นให้ฟังหรือเล่าให้ฟังว่าใครที่ พยายามไปเป็นเจ้าของอะไรอ่ะ พอเหอะแบ่งให้กับคนอื่นบ้างอะไรเงี้ย ให้คนอื่นเขามีที่ยืนที่เดินบ้างขนาดภาษายังจะ ห่วงไว้ทำไมอะไรเงี้ยใช่ไหม เพราะฉะนั้น เอ่อเมื่อกี้พูดถึงว่าต้องออกไปเดิน ออกไปเคลื่อนที่ ออกไปเปลี่ยน location ออกไปเปลี่ยนรอบตัวครับ ก็คือเคลื่อนที่เนี่ยว่าแล้วต้องออกไปได้ละ เพื่อให้เกิดความร้อนในร่างกาย หรือคอรสอนแจ่วฮอน เกิดความร้อนก็เข้าบันทึกทุกคนอีกผมก็ไม่ค่อยพูดผมก็จะพูดว่าแจ่วฮอน มันจะง่ายกว่า เมื่อเกิดแจ่วฮอนนั่นแหละ มันก็จะเปลี่ยนหรือบรรเทาหรือบางเบา อีความรู้สึกที่มันบล็อกด้วยภาษาเมื่อกี้ว่ายากนะครับ เนี่ยเสร็จจากดีเจนเขาต้องไปเพราะเจียนบอก ตัวเองด้วยแล้วก็เผื่อแผ่แบ่งปันสำหรับใครที่จะเดินทางมาเจอคลิปด้วยว่า มันแก้ด้วยแบบนี้นะ นั่นแหละ แล้วถ้ามันจะเป็นรายได้ มันก็ต้องเกิดจากการที่ทุกคน รู้เข้าใจทำมันแล้ว แล้วเจียนถึงจะได้รายได้และรายได้คืออะไรเออเฮ้ยมันใช่เว้ยก็คือรายได้คือการแชร์ แบ่งปันเนี่ยครับแล้วบอกเฮ้ยมันมีอยู่มันใช่ นอกจากว่าเพื่อนรู้แล้วนั่นแหละครับ มันจึงจะมี copy ครสคำว่า copy คือ copy copy ตัวเองของครสตัวเองนะเนี่ย จีนไม่ใช่เจ้าของครสนะนึกออกไหมครับ เพราะความรู้สึกมันเป็นของใครๆและของใครๆนี่แหละก็ไม่ปรารถนาที่จะให้ใครมาเป็นเจ้าของด้วยเช่นเดียวกันเพราะไม่งั้นเราจะ เป็นตัวเองไปทำไมถ้าเรา จะต้องเป็นของใครนึกออกไหมครับ เพราะนั้น จงเป็นตัวเองโดยไม่เกรงใจใครนี่ภาษาโค้ชครูนะครับจงเป็นตัวเองโดยไม่เกรงใจใคร สำคัญเหนือสิ่งอื่นใดก็คงจะไม่ต้องไปบอกว่าทำผิดกฎหมายผิดชุมชนผิดสังคมนู่นนี่นั่นมันน่าจะรู้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นไม่ต้องเกรงใจใครหมายความว่า อย่าไปฟังเสียงใคร อย่าไปหยุดชะงักหรืออย่าไปล็อกหรืออย่าไปบล็อกตัวเองเมื่อมีคำพูดของใครแม้แต่คนในบ้านของเรา คนข้างบ้านเราป้าข้างบ้าน นะครับคนใกล้ตัวไกลตัวถ้าหากว่าเราทำแล้วเราทำแล้วนะครับ หายใจโล่งโปร่งสบายและเคลื่อนที่ได้ง่ายแล้วก็สามารถสร้างรายได้ที่จะทำให้มันติดปีก และผจญชะตากรรมไปสู่ การปรับตัวเงินเฟ้อตอนนี้มันหกสิบบาทแล้วนะชามก๋วยเตี๋ยว เงินน้ำมันเติมเนี่ยจะไปไหนทีเนี่ยหมื่นหนึ่งไม่พอแล้วนะครับ ก็แบ่งปันไม่ใช่มาสอนมาบอกนะครับประมาณนี้เนาะ ฝากเอาไว้ให้เกิดความรู้สึกร่วมกันฝากเอาไว้ให้เกิดความไม่เข้าใจร่วมกันฝากเอาไว้ให้เราไม่ต้องปฏิสัมพันธ์ทั้งทางตรงและทางอ้อมโลกใบนี้จะได้น่าอยู่ใช่หรือไม่มาเลยคุช